โอ้ เป็นอะไรครับเนี่ย กลับมาถึงบ้านเห็นเจ้ากาโต้ของเรา เป๊ปซี่ไปไหนลุง
ซื้อลวด ลวดมันเชื่อมได้ มันชื้นแห้ง
อ๋อ หม่องใดหักนี่ ดามยังอะ
ยัง
เชื่อเราถอดมาเลย
ดามข้าง
อ๋อ
มันไปตัดออกอะสิ ว่าเขาตัดออกได้นี่
มันนั่นออกไม่ได้ไง ต้องตัดนะ
มันนั่นมันว่ามันเอาหยังออกบ่ได้ มันเลยตัด
แต่เชื่อมไม่อยู่
เชื่อมน้อยๆ นี่
ไปทองเชื่อมแล้วนั่นน่ะ
โอ้ย เชื่อมน้อยกว่าตัวนี้อีกนี่
โอ้ เชื่อมมันจะอยู่บ่นะ เชื่อมงั้นเนาะ ต้องโปะ เราต้องเคาะเรื่อยๆ ใช่ไหม
เออ
อันตรายครับ คันมันหักปั๊บมันจะยากไง มันจะทำให้เบี้ยวหมดแล้วทีนี้ เดี๋ยวให้เชื่อมดีเลยลุงเด้อ ไอ้ซี่บอกยัง ที่เชื่อมนะ
ซี่บอกอยู่
เออ ช่วงนี้ไม้ไม่มีเข้าครับ เพราะว่าฝนตกพายุเข้าหลายวันแล้วพี่น้องเนาะ พอดีได้โอกาสจังหวะครับ ให้ช่างมาเชื่อมให้ครับเนาะ ล็อกให้จบครับ ช่วงงานเยอะจะได้ไม่มีปัญหาครับผม อันนี้คือหลุดลุงนี่ ไม่หลุดบ่นี่ นี่หลุดลงมาแล้วนี่ เนาะ หลุดแล้วนี่ ดี มันวางมา มันหลุดเลยแล้วนี่ ต้องล็อกไว้นี่ เห็นปะ หลุดแล้วนะ เออ หลุดแล้วซวยแล้วนะ ต้องเอาขึ้นมาแล้วตอก ตอกใหม่เนาะ ทางสันยากเลยเด้ ให้หลุดมันหักเลยเด้ ตอกแล้วก็ต้องเอาไอ้ลุงเอาหาเหล็กมา เห็นเนาะ เออ เหล็กขวางน่ะ เหล็กหนาๆ เหล็กเส้นตรงขวาง ขวางเลย โอ้ นี่เกือบแล้วครับ ลุงอีทเฮ็ดงานมาได้บ่
ไปมื้อเช้าก็บ่เปิด
ปิด
ประตู
น้ำท่วมหมดแล้วเนาะ เครื่องมือต้องมีพร้อมครับ เพื่อที่จะซ่อมบำรุงครับ รถแบบนี้รถคีบครับผมพี่น้อง มีเหตุต้องซ่อมบำรุงได้ตลอดเวลา เพราะมันเป็นไฮดรอลิกเนาะ เป็นการเรียกว่าเครื่องจักรหนักเลยเนาะ เหมือนรถแมคโครเนี่ย เป็นรถแมคโคร รถคีบเนี่ยครับ มันมีปัญหาเยอะครับ ต้องซ่อมบำรุงตลอดเวลาครับ เพราะว่าเครื่องมือคีบตัวนี้เป็นการสร้างขึ้นมาเองครับ ไม่ใช่ว่ามาจากโรงงานหรือว่าเป็นของที่ผลิตจากโรงงานใหญ่ครับ เป็นการสร้างขึ้นมาจากโรงงานเล็กๆ ครับเนาะ นะฮะ บางที่ก็ทำมาดี บางที่ก็ทำมาไม่ดีเนาะ สูตรไม่เหมือนกัน แล้วก็ยิ่งทำไปก็จะมีผลเหมือนว่าสลักเราหลวมอะไรหลวมมากก็ทำให้เกิดผลเสียไปหมดครับ มันหักงอไม่ได้พี่น้อง มีผลหมดแหละ ต้องดูเรื่อยๆครับ ถ้าหลุดขึ้นมานี่ รถจะเบี้ยวเลยนะนี่ มันสิพาเฮ็ดเบี้ยวหมดเลยเด้ เราไปเชื่อมไว้นี่ ต้องเอาหัวขึ้นก่อนค่อยตอก เนาะ เอาขอนใหญ่ๆตอก ฮะ ขึ้นปะ เออ
ปูน้อยเดียว
หาสลักใหม่ตอกไปล่ะ ต้องวางดีๆ เดี๋ยวให้ซีหาสลักใหม่มาใส่ แน่นๆดีกว่า เนาะ ช่วงนี้ก็พายุมาทุกวันเลยครับเนี่ย โรงงานของเราเละตุ้มเป๊ะหมดครับผม มีแต่น้ำ ก็ยังโชคดีหลายๆ กว่าหลายๆท่านครับที่ประสบปัญหาน้ำท่วมครับ พวกเราอยู่พื้นที่สูงครับเนี่ย ก็ถ้าไม่ตก 2-3 วันก็แห้งหมดครับพี่น้องเนี่ย ตอนนี้ครับ ชื้นแห้งเร็วมากครับเนาะ ความชื้นหายไปเร็วมากครับ เพราะว่าแถวนี้เป็นพื้นที่สูงครับนะฮะ พอพายุหาย ฝนหายก็น่าจะลดลงเร็วครับ น่าจะเข้าสู่สภาพเดิมได้เร็วครับ ต้องซ่อมบำรุงให้จบครับ วันนี้มีอะไรจะทำก็ทำครับผม เป็นช่างเชื่อมประจำโรงงานพวกเราครับ ก่อนเราทำโครงเต็นท์ครับ มีแต่ลุงครับทำนะฮะ ช่างก็ทำ ตอนนี้ก็ไปทำงานที่อื่นอยู่ครับ แต่ก็ยังมาแวะเวียนมาช่วยกันเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวโครงการมาใหม่จะเรียกตัวมาทำใหม่ครับ เอาให้อยู่เลยเด้อทีนี้ ไอ้ทองน่ะมันเชื่อมเล็กไปหรือเปล่าไม่รู้ เชื่อมบางๆ
สี่ว่าลวดเบิด 2 เซน
ฮะ
ลวดเบิด 2 เซน ต้องดามไว้นะ
ใช่เนาะ
บ่ดามบ่ได้
ไม่อยู่แล้วเนาะ
เพราะว่ามันได้ตัดแล้วไง
เออ มีเหล็กดามปะล่ะ มีเนาะ เออ ดามไปเลยลุง ถ้าไม่ดามไม่ได้หรอก ต้องใช้เหล็กดามนะครับ ดามทั้งสองข้างครับ เพื่อความมั่นใจดามสองข้างเลยลุง ดามบนล่างเลย ถ้าดามได้ เพราะว่ามันจะทำให้ได้ทนหน่อย เนี่ย ถ้าพวกนี้พอได้ตัวชิ้นส่วนไหนหักตัวหนึ่งหรือว่าหลุดตัวหนึ่งครับ มันก็จะเกิดปัญหาทันทีครับผม มันก็จะลามไปทั่วแล้วครับ เวลาเราบิดกดไม้ครับเนาะ เวลาเราคีบไม้แล้วกดขึ้นไปนี่ไฮดรอลิก ถือว่าไฮดรอลิกนี่คือแรงเยอะเนาะครับ กดไปก็ทำให้ตัวอื่นบิดเบี้ยวได้เลยครับ ถ้าชิ้นส่วน ในตัวนี้บางตัวที่มีปัญหาครับเนาะที่เบี้ยวที่ขาดครับผม ก็เลยต้อง เอาให้ดีเอาให้แน่นครับพี่น้องเนาะเรียนรู้กันไปครับผม มีใครรู้จริงรู้ดีหรอครับ ของแบบนี้ครับเนาะ ผมก็อาจจะพูดผิดพูดถูกพี่น้องอาจจะพูดไม่ตรงพูดไม่จริง พูดจริงครับ แต่ว่าอาจจะไม่ตรงกับข้อมูลนะฮะเรื่องพูดจริงพูดจริงอยู่แล้วครับผม แต่ว่า อาจจะไม่แม่นหรือว่าอาจจะไม่ ตรงกับ ข้อเท็จจริงเท่าไหร่เนาะแต่เรายืนยันว่าเราพูดจากที่เรารู้เนาะแต่รู้จริงหรือไม่จริงไม่รู้ครับเนาะ รู้ในความคิดของพวกเราครับผมพี่น้องเอาว่ากันไปเด้อ อย่าว่ากัน ตอนนี้ก็มีแดดออกเล็กน้อยครับกับพายุโนรู ว่าจะไปวันนี้ครับพี่น้อง แล้วก็มี ว่ามีข่าวมาอีกว่า1 2 3ก็จะมีมรสุมครับเข้ามาอยู่ประเทศไทยอีก ก็ทำให้ประเทศไทยนี่ไม่ซาจากฝนสักทีครับเนาะ ปีนี้พวกเราก็โดนมาหลายดอกมากเลย ช่วงนี้ พวกเราก็พี่น้องที่ตัดไม้มาก็ตัดไม่ได้ครับผมสถานการณ์อย่างนี้ก็ต้องรอให้น้ำลดน้ำแห้งครับถึงจะ ตัดไม้มาส่งลานได้ครับเนาะพวกเราก็วิ่ง ตีปลงตีเปล่าไปก่อนมีอะไรก็วิ่งไปก่อนครับเนาะ พอได้แก้ขัดแก้ไขไปก่อน ยังหาเล็กนะ เก็บเบิ้งเอามันเอาไปขายหมดเลยมันน่ะ เออ ฉันเอาไปขายหมดบ่ลุง เล็กหนาๆเนาะ นี่ครับ วันนี้น่าจะได้ซ่อมบำรุงทั้งวันครับมีตัวที่ต้อง ตัดต้องเชื่อมอีกหลายที่ครับ ช่างมาแล้วเอาให้จบครับวันนี้ ช่างเชื่อมมาแล้วเอาให้จบเอาให้เคลียร์ เอาให้ดีทุกจุดครับเอาให้แน่นทุกจุดเนาะ จะได้ไม่เกิดผลปัญหากับพวกเราต่อไปช่วงเราทำงาน เวลาก็น้อยคนก็น้อยครับเนาะ ก็ต้องหา วิธีครับ ทำให้จบครับวันนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับต้องให้กำลังใจพวกเราครับผมกับ วันนี้กับ การ มาเชื่อมตัวคีบครับผมเนาะ กับเจ้ารถคีบกาโต้ของพวกเราเนาะนี่ฮะ หมดสภาพเลยครับผม นอนเอ็งแม่งครับตอนนี้ แวะมาหลังบ้านก็เจอเลยครับพี่น้อง ผู้จัดการซี่เรียกช่างมาตอนไหนไม่ทราบครับ เรียกมาช่วยเชื่อมเอาให้จบครับเนาะ เชื่อมเองอาจจะไม่เก่ง อาจจะตาแสบหรือว่าเชื่อมไม่อยู่ เอาคนที่เขารู้จริงเก่งจริงดีกว่า แดดออกแล้วครับ แดดออกแล้วครับผม เมื่อกี้ฝนตกโปรยๆ นี่แดดออกแล้ว แดดออกแล้วครับพี่น้อง แดดออกก็สดชื่นขึ้นมาบ้างกันเนาะ ให้แดดได้ไล่ความชื้นได้มากครับ ตอนนี้จะอยู่ในความชื้นมากก็ไม่ไหวเนาะ รู้สึกนี่ครับ เหม็นอับตัวเองขึ้นไปแล้วครับผมเนาะ เสื้อผ้าก็หมดก็ไม่แห้ง อ่ะ มานานนะแดดเด้อ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ